ทีเดียวนะคะซึ่งจะเกิดขึ้นจากการ ลงมือเพียงแค่2อย่างก็คือการสร้างฐานของผู้บริโภคนะคะผู้ที่ชอบในรสชาติกาแฟผู้ที่ติดใจกาแฟนะคะกับการสร้างฐานของผู้จัดจำหน่ายนะคะซึ่งก็คือจะมาเป็น downline เป็นผู้ร่วมทีมของเรากันนั่นเอง นะคะใน ข้อแรกนะคะจะเป็นรายได้จากการขายนะคะหรือตัว retail นะคะอย่างที่บอกไว้เมื่อสักครู่นี้โดยที่ได้ยกตัวอย่างถึงตัวกาแฟนะคะกาแฟดำหรือว่า Black Coffee ของเรานะคะราคาสมาชิกเนี่ยออกมาแล้วนะคะกล่องหนึ่งเนี่ย385 บาท ส่วนราคาขายเนี่ยจะอยู่ที่570 บาทนะคะนั่นเท่ากับว่า กำไรส่วนต่างที่คุณจะได้ก็คือ185 บาท 48% นะคะใน1กล่องจะมีอยู่ทั้งหมด30ซองตกซองละ12 บาท 83 สตางค์นั่นหมายความว่ากาแฟแก้วเนี้ย ถ้าสมมุติว่าเขาจะดื่มเองนะคะราคา แก้วละไม่ถึง15 บาทถูกต้องไหมคะซึ่งถ้า คุณจะเอาไปขายได้หมายความว่าต้นทุน12 บาท 83 สตางค์เนี่ยถ้าสมมุติว่าจะ มีถ้วยเข้ามาเกี่ยวข้องมีน้ำแข็งมีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยทุนเนี่ยก็ไม่น่าจะเกิน15 บาท17 บาท18 บาทแล้วแต่นะคะแล้วแต่ร้านคุณจะแบบ เป็นบูธเล็กๆหรือว่าจะเป็นแอร์เป็นอะไรก็แล้วแต่ซึ่งนั่นหมายความว่าคุณสามารถจะไป mark up ราคาได้อย่างที่โฮตันบาร์บอกไว้เนี่ยอย่างที่อเมริกามันจะตกซองละประมาณ15 เซนต์นะคะ15 เซนต์เนี่ยเขาสามารถขายกาแฟแก้วหนึ่งเนี่ยได้ที่2 เหรียญ3 เหรียญ5 เหรียญเท่ากับว่า mark up ราคาไปได้ถึง 500% เขาก็ทำได้นะคะนั่นอยู่กับว่านั่นขึ้นอยู่กับว่าคุณจะทำยังไงหรืออย่างที่ยกตัวอย่างไว้เมื่อสักครู่นี้ บางท่านเนี่ยอาจจะทำขนมอยู่แล้วอย่างตัว เองเนี่ยแหม่มก็มีแผนที่จะขายขนมอยู่แล้วนะคะแหม่มก็คิดไว้เหมือนกันว่าเอาละถ้าขายขนมแหม่มขายขนมแหม่มแจกกาแฟด้วยก็ได้หรือคุณขายขนมคุณขายอะไรก็แล้วแต่คุณแจกกาแฟให้เขาไปเพราะว่าขนมอาจจะยังไม่ทันหมดแต่กาแฟเนี่ยเขาได้ปุ๊บเชื่อจะค่ะเดี๋ยวเขาก็จะชงดื่มนะคะ คุณอาจจะถามเขาด้วยก็ได้ว่า ชอบดื่มกาแฟแบบไหนถ้ายังไงขอติดตามผลนะนั่นคือหนึ่งในวิธีการทำงานของเราถูกต้องไหมคะดังนั้นเนี่ยถ้าเขาถูกอกถูกใจกับกาแฟเราอาจจะยังไม่ทันที่จะได้โทรไปถามเขานะคะเขาก็จะถามคุณแล้วว่า เรามีกาแฟขายหรือเปล่าเนี่ยถ้าเขาอยากจะซื้อล่ะนะคะนั่นเป็นหนทางหนึ่งนะคะที่โฮเทลบัคเนี่ยแนะนำเอาไว้ เอาละค่ะทีนี้เนี่ยเนื่องจากว่า Organo Gold เนี่ยในส่วนของ retail เนี่ยเราเองเนี่ยมีสินค้าที่หลากหลายมากนะคะแล้วแต่ว่าเขาจะเลือกว่าเขาอยากจะได้สินค้าตัวไหนนะคะ การทำ retail จึงไม่ยากเลยเพราะเราเองเนี่ยโดยราคาแล้วเนี่ยเราไม่ได้พยายามไปแข่งขันกับ Starbucks กับ Dunkin' Donuts เพราะเขาขายราคาสูง การทำธุรกิจของเราจึงเป็นธุรกิจที่เรียกว่าจะดื่มได้ตอนไหนก็ได้เช้าขึ้นมาอ่ะนะ แก้วหนึ่งเนี่ยไม่ถึง15 บาทแก้วหนึ่งละอ่ะงั้นตอนกลางวันทำงานทำการขออีกสักแก้วกลางคืนนะคะอย่างที่คุณกมลเวทบอกนะคะก็จะดื่มเป็น green tea หรือจะหรือเป็น hot chocolate ก่อนนอนก็ยังทำได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าสโลแกนของ o c a n o Go นะคะ it's simple it's easy แล้วก็ it's coffee นะคะ ง่ายมากๆอ่ะมาถึงรายได้ทางที่2นะคะ รายได้ทางที่2เนี่ยจะเกิดจากการพัฒนาธุรกิจรายสัปดาห์นะคะ เรียกกันว่าเป็น weekly income นะคะ จะเกิดจากการขายส่งนะคะ เมื่อผู้จัดจำหน่ายเนี่ยทำการขายตัวแพ็กเกจที่เป็น ชุดโปรโมชั่นนะคะ ชุดโปรโมชั่นตัวนี้มีอะไรบ้างนะคะ ชุดโปรโมชั่นเนี่ยก็คือ bronze silver หรือว่า gold นะคะ พวกนี้เนี่ยจะมี CV อยู่ในนั้นนะคะ แต่ว่า แผนรายได้ส่วนที่2เนี่ยเราจะยังไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับตัว CV นะคะ ตรงนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะเข้าไปดูก็คือ เรียกว่าจะเป็นแพ็กเกจที่สำหรับคนที่ ทุกๆคนเนี่ยย่อมอยากจะได้สิ่งที่เรียกว่าราคาถูกที่สุดนะคะ บางคนกินกาแฟอยู่แล้วเล็งเห็นผลประโยชน์ที่จะได้รับว่าถ้าฉันซื้อเยอะฉันได้กินเยอะฉันกินกันทั้งครอบครัวกินทั้งบ้านว่างๆฉันเอาไปขายบ้าง เขาก็จะมาใช้ตัว promotional product package ของเรานะคะ แพ็กเกจของเราเนี่ยจะมีอยู่3แพ็กเกจใหญ่ๆนะคะก็คือ bronze silver หรือว่า gold เป็นแบบเดียวกับที่เราสมัครนั่นเอง ส่วนรายได้ที่เราจะได้รับนะคะก็จะแตกต่างกันออกไป อย่างตัวบรอนซ์เนี่ยสินค้าน้อยหน่อย นะคะเพิ่มขึ้นมาเป็น silver และที่ได้เยอะที่สุด 80 กว่ากล่องก็คือตัว gold รายได้ที่คุณจะได้รับหลังจากที่คุณได้มีการจัดจำหน่ายตัวแพ็กเกจตัวนี้ไปก็คือ ถ้าคุณ ขายบรอนซ์ได้เนี่ยคุณจะได้รับรายได้กลับมาที่ 500 บาท ขาย silver ได้เนี่ยจะ 1,500 บาท และ 3,500 บาทในส่วนของ gold ทีเดียว เอาละค่ะ รายได้ส่วนที่ 3 ที่เราจะพูดถึงกันนะคะ ก็คือโบนัสบริหารทีมงานนะคะ หรือที่เรียกกันว่า Duo Team Bonus นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นรายได้ที่จะสามารถสร้างพลังได้อย่างมหาศาลนะคะ กล่าวกันก็คือมันเป็นรายได้ที่คุณจะทำให้คุณเนี่ยสร้างทีมงานองค์กรของคุณได้อย่างต่อเนื่องนะคะ ในแผนการตลาดในข้อนี้คุณสามารถสร้างและก็มันจะเกิดขึ้นได้จากการเจาะลึกลงไปในองค์กรของคุณได้นะคะรายได้ของคุณเนี่ยจะไม่ได้เกิดจากการทำงานของคุณคนเดียวนะคะ แต่จะเกิดจากการทำงานแล้วก็ผลงานของทั้งองค์กร ซึ่งจะนำวอลุ่มที่ได้เนี่ยนำมาแบ่งปันกันนำมา คิด แต้มกันนะคะ เราจะเริ่มต้นจากการทำคุณสมบัติเพื่อที่จะให้ได้รับรายได้ในข้อนี้ก่อนนะคะว่าเราทำยังไง อย่างแรกก็คือพอคุณเข้าร่วมกับ โอคาโนโกแล้วเนี่ยคุณจะต้องทำการ Active ซะก่อน Active ที่ว่าเนี่ยก็คือการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์นั่นเอง อย่างพวกเราเองเนี่ยเราสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ที่เป็นแพ็กเกจอยู่แล้วนะคะ แต่พูดถึงว่าในคนอื่นที่เราจะสมัคร เข้ามาเนี่ยถ้าจะอธิบายง่ายๆก็คือการ Active เนี่ยจะต้องสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ขั้นต่ำที่ 50 CV จากบริษัทนะคะ CV เนี่ยจะย่อมาจาก Commissionable Volume นะคะ ซึ่งได้ถูกกำหนดเอาไว้ ในทุกๆผลิตภัณฑ์ของบริษัท แล้วก็จะเป็นตัวที่จะนำมากำหนดการจ่ายรายได้ให้กับคุณ นะคะส่วนการใช้ CV มาแทนค่าเงินนั่นก็เพราะว่าเราทำธุรกิจเนี่ย worldwide ทั่วโลกนะคะเราจะได้ไม่ต้องมากังวลว่าเราจะต้องมาคอยเปลี่ยนค่าเงินตามความแตกต่างของแต่ละประเทศยังไงเราสร้างองค์กรประเทศนู้นไอ้นู่นนี่นั่นอะไรเนี่ยเป็นส่วนที่ต่างกันเราคิดง่ายๆจากตัว CV นั่นเอง ทีนี้เนี่ยเมื่อคุณมีคะแนนส่วนตัวเนี่ยอยู่ที่ 50 CV แล้วเนี่ยการ active ของคุณเนี่ยเพื่อที่จะทำคุณสมบัติในการรับรายได้ ในข้อนี้ได้เนี่ยนะคะคุณจะต้องทำการสมัครผู้เข้าร่วมธุรกิจส่วนตัวด้วยตัวคุณเอง2คนนะคะวางไว้ข้างซ้ายคนหนึ่งวางไว้ข้างขวาคนหนึ่งซึ่ง2คนเนี้ยจะต้องมีการ active นะคะหรือว่ามีการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ขั้นต่ำที่ 50 CV ด้วยเช่นกันซึ่งถ้าคุณมีคนที่สมัคร Bronze Silver Gold เนี่ยตรงนี้ไม่ต้องห่วงละ คุณทำคุณสมบัติข้อนี้ได้แน่นอนนะคะทีนี้เนี่ยเมื่อคุณได้ผ่านการทำคุณสมบัติในข้อนี้แล้วนะคะอย่างที่บอก 50 CV สมัคร 2 คนวางไว้ซ้ายขวานะคะมาเป็นทีมงานของคุณ ระบบคอมพิวเตอร์ของ o k o n o Go เนี่ยจะทำการตรวจสอบลงไปในสายงานทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาของคุณเพื่อที่อะไรเพื่อที่หลังจากที่คุณสร้างองค์กรแล้วองค์กรของคุณเนี่ยมีการ เจริญเติบโตนะคะมีการถูกแบ่งซ้ายขวาอยู่ดีเนี่ย คอมพิวเตอร์เนี่ยระบบของ o k o n o Go เนี่ยจะทำการมองหาการสั่งซื้ออยู่ 2 แบบนะคะแบบแรกน่ะคือแบบที่เรียกกันว่าเป็น promotional product นะคะหรือว่าเป็นตัวแพ็กเกจนี่เองตัวนี้เนี่ยก็คือตัว bronze silver แล้วก็ gold นะคะในแต่ละแพ็กเกจ อย่างที่บอกมีการกำหนดสีเอาไว้ และก็ไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจใดก็ตามนะคะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณเป็นผู้สปอนเซอร์เขาเหล่านั้นขึ้นมาหรือเปล่าแต่มันยังขึ้นอยู่กับว่าทีมงานของคุณเนี่ยด้านใต้ของคุณเนี่ยลงมือทำงานสปอนเซอร์เข้ามาด้วยดังนั้นแต้มเนี่ยไม่ได้นับจากคุณคนเดียวนับจากทีมงานที่สมัครคนเข้ามาด้วยนะคะและ การสั่งซื้ออีกอย่างหนึ่งที่ระบบทำการค้นหาก็คืออย่างที่เราเรียกกันว่าก็คือตัวออเดอร์ที่มีเพิ่มขึ้นนะคะซึ่งการสั่งซื้อเนี่ยจะถูกนับเป็นการสั่งซื้อทั้ง ซื้อเป็นชิ้นซื้อเป็นลังหรือจะสั่งซื้อรวมๆกันหลายๆอย่างนะคะอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีการสั่งซื้อเนี่ย มันสามารถจะเป็นการสั่งซื้อที่นับ นะคะ CV ขึ้นมาได้ด้วยเช่นกัน มาพูดถึงเรื่อง รายละเอียดการจ่ายที่จะได้รับจากตัว Duo Team นะคะเราจะได้รับจากคะแนนของตัว Duo Team โดยนะคะยกตัวอย่างตามรูปมานะคะถ้าสมมุติว่าคุณสัปดาห์นั้นเนี่ยคุณสามารถทำคะแนนรวมเนี่ยได้ 10,000 คะแนนนะคะโดยที่เป็นการคำนวณทั้ง สองแบบนะคะทั้งจากตัว promotional product package นะคะกับตัว order ที่มีการสั่งเพิ่มขึ้นมานะคะ ทางคอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะมองแล้วว่าในสายงานของคุณซ้ายขวาเนี่ยมีเท่าไหร่นะคะเขาจะเอาตัวฝั่งอ่อนเนี่ยเป็นตัวที่จะนำมาคำนวณเพราะว่าอะไรเพราะว่า มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่สองฝั่งของคุณเนี่ยจะทำได้เท่ากันนะคะอันนี้เป็นที่รู้กันสิ่งที่เขาจะทำก็คือ เมื่อสิ้นสุดสัปดาห์นะคะซึ่งก็คือวันอาทิตย์เที่ยงคืนตามเวลามาตรฐานแปซิฟิกนะคะคอมพิวเตอร์จะทำการเรียกว่า ถ่ายรูปนาทีนั้นไว้ละโอเคแล้วเขาก็จะเริ่มดูแล้วว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นยังไงบ้างและอย่าลืมนะคะเขาไม่ได้มองหาคนนะคะเขามองหาตัวออเดอร์นะคะตัว promotional pack ที่ถูกออเดอร์ออกไปนะคะและในเมื่อฝั่งซ้ายของคุณมี 3,000 คะแนนนะคะสิ่งที่คอมพิวเตอร์จะทำก็คือมันจะนำคะแนน 3,000 คะแนนนั้นเอามาใช้เพราะว่าเป็นฝั่งทีมอ่อนแล้วก็จะนำตัวนั้นเนี่ยมาคำนวณนะคะนั่นหมายความว่าฝั่งใดคะแนนน้อยเป็นทีมอ่อนของสัปดาห์นั้นจะถูกนำมาคำนวณและสิ่งที่เขาจะทำก็คือจะนำมาลบกับคะแนนฝั่งแข็งนะคะแล้วก็ด้านที่เอามาลบเนี่ยก็คือฝั่งอ่อนเนี่ยมันจะเหลือศูนย์ละ และสิ่งที่ระบบคำนวณออกมาก็คือจะคำนวณหา 10% ที่จะจ่ายให้คุณเป็น matching volume ของทั้งสอง ฝั่งอีกด้วยนะคะตามตัวอย่างเนี่ยเราจะนำออกมา 10% นะคะ เนี่ยพอเป็นศูนย์ละ 3,000 นะคะ 10% เนี่ยก็จะอยู่ที่ 300 นะคะแล้วสิ่งที่คุณจะได้เพิ่มนะคะก็คือตัว Duo Team Commission Duo Team Commission อย่างที่บอก 3,000 ฝั่งซ้าย 3,000 ฝั่งขวาตัวนี้จะเป็น Duo Team นะคะคุณยังจะได้รับ 10% จาก Duo Team นะคะ 3,000 3,000 10% ก็คือ 300 เท่ากับว่าคุณจะได้รับทั้งหมด 600 ละ นะคะแล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนใหญ่แล้วเนี่ยบริษัทอื่นๆเนี่ยพอถึงสิ้นเดือนเนี่ย ระบบจะทำการล้างนะคะตัดทิ้งคะแนนหมดเลยแต่ Organo Gold นะคะ อย่างทีมแข็งคุณเหลือ 4,000 จะถูกเก็บไปใช้ ในอาทิตย์ถัดไปนะคะโดยที่ว่ามันจะไม่ถูกลบจนกว่านะคะจนกว่าคุณจะ ถูกนำไปคำนวณว่าเป็นรายได้แล้วนะคะ แล้วก็สิ่งที่เยี่ยมยอดไปกว่านั้นนะคะระบบเองเนี่ยก็ได้แทรกรายละเอียดของระดับชั้นตำแหน่งของคุณเอาไว้ด้วยนะคะเมื่อคุณทำคุณสมบัตินะคะ ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็น Marketing Associate นะคะทำได้ง่ายๆนะคะคุณสามารถสร้างรายได้ได้นะคะ10%นะคะก็จะมีรายได้ได้สูงถึง 15,000 บาทนะคะเป็น Supervisor 10% รับรายได้ได้สูงสุดเนี่ย30,000 บาท Consultant เนี่ย 15% 45,000 นะคะไล่เรียงไปเลยนะคะจนกระทั่งถึง Crown Ambassador เนี่ยรับถึง 20% นะคะและสามารถมีรายได้ที่สูงได้ถึง 2 ล้านกว่าบาทเลยทีเดียว ส่วนรายได้ต่อไปนะคะทางที่ 4 ของการรับรายได้นะคะจะเป็นรายได้ที่เรียกว่าโบนัสจาก Unilevel นะคะจะเป็นแผนจ่ายเงินเนี่ยแบบรายเดือนนะคะ รายได้ส่วนนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นจากการ reorder นะคะ เพราะว่าผู้ที่บริโภคซื้อสินค้าของเราเนี่ยบางคนเนี่ยอย่างที่บอกอาจจะดื่มกาแฟวันละเกิน1แก้วนะคะ ก็เลยจะต้องทำให้เราเนี่ยแทบจะไม่ต้องเตือนเลยล่ะเขากินทุกวันเขาเห็นทุกวันอยู่แล้วว่าเอ้ยมันจะหมดแล้วนะ เดี๋ยวเขาก็จะมา reorder จากเรานะคะสืบเนื่องมาจากความพึงพอใจของเขามีสุขภาพที่ดีขึ้นใจไม่สั่นละก็จะเกิดการซื้อซ้ำขึ้นมาโดยอัตโนมัติ แล้วก็สิ่งที่น่าตื่นเต้นก็คือ รายได้ทางที่4เนี่ยแล้วก็การ รับรายได้ต่อๆไปอีก3ช่องทางที่จะกล่าวต่อไปเนี่ยจะมีส่วนที่เกี่ยวข้องกับการ reorder นั่นเองนะคะ แล้วก็เมื่อพูดถึงตัว Unilevel แล้วเนี่ยหัวใจของการสร้างรายได้แบบต่อเนื่องในระยะยาวภายหลังจากการสร้างฐานลูกค้าและกลุ่มผู้จำหน่ายอิสระนะคะนั่นหมายความว่า จะแตกต่างไปจากรายได้3รายได้แรกนะคะ เพราะว่ารายได้ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ภายใต้พื้นฐานของตัว Personal Enrollment Fee หรือว่า PET นะคะเป็นการ ร่วมองค์กร ตัวนี้เนี่ยถ้าใครได้เข้าไปฟัง training ของโค้ชบัคถ้าเขาพูดถึง PET เนี่ยให้นึกถึงตัว Personal Enrollment Fee นะคะไม่ใช่ตัวเมื่อสักครู่ที่กล่าวมานะคะมันจะแตกต่างกันไป อ่ะทีนี้เรามาดูรายได้ คือในส่วนของการรับรายได้นี้เนี่ยจะไม่ได้เป็นแบบองค์กรที่สปอนเซอร์เข้ามาแต่เราจะเรียงนะคะเป็นลำดับชั้นนะคะนั่นหมายความว่า ในชั้นที่1หากคุณดำรงตำแหน่ง Marketing Associate Supervisor หรือว่า Consultant เนี่ยคุณจะได้รับ 5% นะคะและเมื่อคุณขึ้นตำแหน่งนะคะเป็น Sapphire คุณจะได้รับชั้นที่ 4 เพิ่มขึ้นมานะคะในชั้นที่ 4 ถ้าคุณเป็น Sapphire เนี่ยคุณจะได้รับอีก 4% นะคะแล้วก็ตามนี้เลยค่ะ ยิ่งคุณมีตำแหน่งที่สูงขึ้นเท่าไหร่ จำนวนชั้นจะถูกเพิ่มขึ้นจนกระทั่งถึงชั้นที่ 9 นะคะ อาจจะมองว่าเอ๊ะทำไมเปอร์เซ็นต์มันน้อยลง เพราะกว่าที่คุณจะไปถึงชั้นที่ 9 เนี่ย คุณจะมีเรียกว่า องค์กรของแต่ละ คนที่คุณสปอนเซอร์เข้ามาเป็นจำนวนเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ นี่คือรายได้ในส่วนของที่ 4 ส่วนรายได้ทางที่ 5 เราจะเรียกกันว่าโบนัส Unilevel Matching นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น โบนัสจากรายเดือนเหมือนกัน จะเป็นเปอร์เซ็นต์จากตัว Matching Bonus นะคะที่ทางทีมงานของเราเนี่ยทำได้นะคะ โดยคุณจะได้รับเมื่อคุณดำรงตำแหน่งนะคะ ตั้งแต่เป็น Consultant ขึ้นไป อ่ะทีนี้เรามาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง เมื่อคุณดำรงตำแหน่งเป็น Consultant นะคะ ผู้ที่สมัครติดตัวหรือว่า first line นะคะหรือว่าชั้นที่ 1 ของคุณเนี่ยคุณจะได้รับ 10% นะคะจากเขาและถ้าคุณเป็น Sapphire เนี่ย ชั้นที่ 1 คุณจะได้ 20% แต่พอคุณเริ่มเป็น Ruby ขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยชั้นที่ 2 คุณจะได้ด้วยเนี่ย 10% ในขณะที่ชั้นที่ 1 เป็น 20% นะคะ Emerald ชั้นต่อไปคุณจะได้ 10% และ Diamond เนี่ยคุณจะได้รับ Diamond หรือสูงกว่านะคะจะได้รับเนี่ยลึกลงไปถึงชั้นที่ 4 อีก 10% ค่ะ ส่วนรายได้ในส่วนที่ 6 นะคะก็คือ Bonus Generation Leadership นะคะในส่วนของการรับรายได้ตัวนี้เนี่ยคุณจะสามารถรับได้เมื่อดำรงตำแหน่งเป็น Sapphire นะคะหรือสูงขึ้นไปและก็สร้าง Sapphire ในองค์กรของตัวเองขึ้นมาได้ด้วยนะคะคุณจะได้รับโบนัสเนี่ยลึกลงไปถึง 4 ชั้นเช่นกันนะคะชั้นแรกก็คือเมื่อคุณมีผู้ที่ดำรงตำแหน่ง Sapphire เนี่ยสูงขึ้นไปอยู่ในองค์กรของคุณนะคะคุณสร้าง Sapphire ได้นะคะและก็คุณจะได้รับลึกลงไปถึงตำแหน่ง Sapphire อีกคนหนึ่งในสายงานองค์กรของตัวเองนะคะและทางบริษัทได้บอกไว้ว่าในบางกรณียังจะได้โบนัสอย่างลึกไม่จำกัดชั้นอีกด้วยอันนี้เดี๋ยวเราต้องรอดูกันไปค่ะว่าจะเกิดจากอะไรได้บ้าง ในข้อนี้นะคะ Bonus Generation Leadership เนี่ยตัวนี้เนี่ยเรามาดูกันเมื่อคุณดำรงตำแหน่งเป็น Sapphire ชั้นที่1เนี่ยคุณจะได้จากตัว Leadership Bonus แล้วเนี่ย 2% เป็น Ruby เนี่ยได้เพิ่มชั้นที่ 2 ด้วยอีก 3% เป็น Emerald เนี่ยได้เพิ่มชั้นที่ 3 ด้วยอีก 4% และเป็น Diamond หรือสูงขึ้นไปเนี่ยได้รับเพิ่มชั้นที่ 4 อีก 5% ค่ะ เอาละค่ะส่วนรายได้ข้อสุดท้ายตัวนี้นะคะก็คือรายได้ที่เรียกว่า Global Pool นะคะจะเป็นคำนวณจากรายเดือนนะคะแต่จ่ายทุกๆไตรมาสหรือว่าจ่ายทุกๆ3เดือนนะคะ ตัวนี้เนี่ยเรียกกันว่าเป็นกองทุนนะคะจากยอดขายทั่วโลกแล้วก็จะแบ่งตามสัดส่วนของคะแนนตัว Unilevel นั่นเอง ทางบริษัทเนี่ยถือว่าเป็นรางวัลชีวิตแด่ผู้ที่ไปไกลเกินฝันของตนเองนะคะแล้วก็จะได้รับ 3% จากคะแนนรวมของยอดขายทั่วโลกนะคะแล้วก็แบ่งจ่ายตามสัดส่วนของคะแนน Unilevel นะคะนั่นหมายความว่าถ้าคุณเป็น Ruby ตามสัดส่วนของ Global Pool ที่คุณจะได้รับก็คือ 32% ของ 3% จาก คะแนนรวมจากยอดขายทั่วโลกถ้าคุณเป็น Emerald คุณจะได้ 24% ของ 3% จากคะแนนรวมจากยอดขายทั่วโลกนะคะถ้าเป็น Diamond ก็ 15% Blue Diamond 10% Black Diamond เนี่ย เขาอัพ ขึ้นมาถึง 19% ทีเดียว และนี่ก็คือทั้ง 7 ช่องทางนะคะที่คุณจะได้รับ เป็นรายได้ของคุณในการ เข้าร่วมใน Organo Gold และในทีม OG Giver ของเรานะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าสโลแกนนะคะง่ายๆ It's easy it's simple และมันก็คือกาแฟ